สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกับนิยายรักโรแมนติกเรื่อง เสน่หาดาวเงิน แต่งโดยวจีเยาวมาลย์ ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะคะ เชิญติดตามรับฟังความรักของสาวทยาวีกันได้เลยค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ ต่างชาติยกย่องให้เป็นสนามบินที่มีความสวยงามของจิตรกรรมไทย รวบรวมไว้อย่างลงตัว รับกับอาคารโดมทรงโค้ง ซึ่งเป็นอาคารที่ได้มาตรฐาน เป็นสนามบินระดับต้นๆของเอเชียเลยทีเดียว ร่างสมส่วนที่ใครหลายๆคนต้องอิจฉา เรียกได้ว่าเธอมีสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนพึงมีและมากกว่าที่หลายคนจะมี เธอคือทยาวีรัตนทรัพย์ สาวนักเรียนทุนรัฐบาล ซึ่งกลับมารับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำกระทรวงการต่างประเทศ โดยเป็นตำแหน่งแรกหลังจากได้รับทุนเรียนต่อ ก้าวแรกที่เหยียบบนแผ่นดินเกิดหลังจากเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนไกลถึงประเทศอังกฤษ แม้ผลการเรียนจะไม่ได้อยู่ในระดับที่ดีเลิศ แต่ความพยายามเอาชนะใจตนเองในการอ่านหนังสือทำให้เธอสอบชิงทุนรัฐบาลได้ในที่สุด ทยาวีใช้ชีวิตในต่างแดนโดยการเรียนปริญญาตรีสามปีครึ่ง และปริญญาโทอีกสองปี รวมแล้วเวลากว่าห้าปีอย่างภาคเพียร ด้วยฐานะทางบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก ทำให้เธอมีโอกาสได้กลับบ้านนับครั้งได้ ความคิดถึงห่วงหาจึงทำได้เพียงส่งเสียงสบตากับครอบครัวผ่านทางวีดีโอคอลเท่านั้นพี่ทยา ทางนี้ฮะ เสียงน้องชายตัวแสบตะโกนลั่นสนามบิน ซึ่งข้างๆมีพ่อกับแม่รวมถึงพี่ชายสุดที่รักของเธอยืนอยู่ด้วย เมื่อเห็นทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา ความคิดถึงจับใจทำให้เธอน้ำตาคลอ อันที่จริงเธอไม่จำเป็นต้องไปเรียนต่อถึงเมืองนอกเมืองนา ก็มีมหาวิทยาลัยชื่อดังจองตัวเข้าเรียนอยู่แล้วแต่ด้วยคำพูดของผู้เป็นพ่อที่เคยให้ไว้ก่อนตัดสินใจไปเรียนต่อ อย่าให้อารมณ์ของตัวเองอยู่เหนือความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะลูก โอกาสของลูกมาถึงแล้ว ใช้มันให้เต็มที่ นับว่าพ่อของเธอหัวสมัยใหม่อยู่ไม่น้อย แม้ว่าจะเป็นห่วงลูกสาวคนเดียว แต่กำนันทรงธรรมต้องข่มใจไว้ เพื่อความก้าวหน้าที่ไม่ใช่แค่ลูกสาว แต่ยังหมายถึงประเทศชาติจะได้คนรุ่นใหม่มาพัฒนาอีกด้วย แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุเดียว เพราะมีสาเหตุทางความรู้สึกในวันวาน เป็นเหตุที่ทำให้เธอต้องตัดสินใจไปเรียนต่ออย่างไม่ลังเล นั่นคือเหตุการณ์ฝังใจเมื่อห้าปีที่แล้ว ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทยา เสร็จแล้วยังลูก เดี๋ยวไม่ทันงานพิธีหรอกลูก คุณนายโสภีตะโกนถามลูกสาว ขณะจัดคอปกเสื้อผ้าไทยให้กำนันทรงธรรมผู้เป็นสามี โดยมีธีรธรหรือเจ้าที ลูกชายคนเล็กและเป็นตัวแสบของบ้านนั่งสวมรองเท้าอยู่ข้างๆ บ้านรัตนทรัพย์มีสมาชิกด้วยกันห้าคน โดยมีหัวหน้าครอบครัวคือกำนันทรงธรรม คุณนายโสภี พร้อมด้วยลูกๆอีกสามคน ซึ่งมีอายุไล่เลี่ยกัน คนโตเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบสอง ปี ส่วนคนกลางเป็นผู้หญิงอายุ สิบแปด ปี และลูกชายคนเล็กอายุ สิบหก ปีณขณะนั้น เช้าวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง เพราะเป็นวันพระราชทานปริญญาบัตรของว่าที่ผู้หมวดป้ายแดง ลูกชายคนโตของบ้าน อีกแป๊บเดียวค่ะแม่ จะเสร็จแล้วค่ะ ทยาวีตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น แต่ความตื่นเต้นในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะได้ร่วมงานอันทรงเกียรติของพี่ชายเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการได้มีโอกาสได้พบใครคนหนึ่งที่เธอเฝ้ารอเฝ้ารักมานานแสนนาน หลังจากจัดการกับตัวเองเสร็จเรียบร้อย หญิงสาวจึงเดินลงบันไดมาเพื่อสมทบกับทุกคน สายตาทั้งสามคู่จับจ้องมองเธอด้วยความประหลาดใจ เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะลูกแม่ ผู้เป็นมารดาเอ่ยด้วยรอยยิ้มขณะมองลูกสาวซึ่งตอนนี้อยู่ในชุดเดรสสีชมพูอ่อน กระโปรงบานพริ้วเลยเข่าเล็กน้อย ร่างกายสมส่วนไม่อ้วนไม่ผอม ร่างกายสมส่วนไม่อ้วนไม่ผอมมากนักของหญิงสาว ทำให้น่ามองเมื่อสวมชุดนี้ บวกกับใบหน้าที่แต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางบางเบา ผมที่เคยถูกรวบปล่อยสยาย ถือได้ว่าเธอเป็นสาวสวยน่ามองเลยทีเดียว แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเธอก้าวเท้าลงมาโดยที่ไม่มองทาง ทำให้ก้าวพลาด ว้าย เสียงตกใจของผู้เป็นแม่และลูกสาวดังขึ้นพร้อมกัน โชคดีที่ทยาวีจับราวบันไดไว้ได้ทัน ทำให้เดินลงมาอย่างปลอดภัย ไม่ใช่โตแต่ตัวนะสิแม่ ความซุ่มซ่ามก็โตตามมาด้วยนะฮะ <laughs> น้องชายตัวแสบเย้ยทันควัน แหมเจ้าที ให้มันน้อยๆหน่อยยะ ทยาวีเถียงกลับ แต่ธีรธรหันมาแลบลิ้นใส่ ยังไงพี่ก็โตกว่าเธอแล้วกัน เด็กน้อย ผมไม่ใช่เด็กแล้ว ผมสิบหกแล้วนะ คำนำหน้าก็นายแล้วด้วย อีกอย่างถึงพี่จะสิบแปด แต่พี่ก็ทำตัวเหมือนเด็ก ผมเป็นผู้ใหญ่กว่าตั้งเยอะ ธีรธรค้าน แต่เมื่อทยาวีกำลังจะเถียงกลับ น้ำเสียงของผู้เป็นพ่อก็ดังขึ้น เอาละเอาละพอพอพอ ทั้งทยาแล้วก็ทีเลย จำไว้นะลูก ไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหน คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังเห็นลูกเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำ ตอนนี้มีหน้าที่เรียนก็เรียนให้ดี เป็นคนดีของสังคมให้พ่อกับแม่ได้ภูมิใจ เหมือนกับที่พี่เขาทำในวันนี้นะลูก กำนันทรงธรรมพูดพร้อมยกมือลูบศีรษะลูกทั้งสอง ครับพ่อ แน่นอนครับพ่อ ทยาวีและธีรธรตอบ เมื่อทุกคนพร้อม ล้อก็เริ่มหมุน โดยมีกำนันทรงธรรมรับหน้าที่ขับรถ ใช้เวลาไม่นานก็ถึงจุดหมายปลายทาง คือโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน ณ โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม คราครั่งไปด้วยพ่อแม่และญาติๆของนักเรียนนายร้อยตำรวจ ถึงแม้ว่าอากาศวันนี้จะร้อน แต่ทุกคนก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มและดูมีความสุข เพราะวันนี้เป็นวันอันทรงเกียรติ นั่นคือวันพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจ หลังจากเสร็จสิ้นการเดินสวนสนามและพิธีการสำคัญ รวมถึงการส่งเสด็จแล้ว นักเรียนนายร้อยตำรวจทุกคนจึงมาหาญาติๆของตน หนึ่งในนั้นคือนักเรียนนายร้อยตำรวจปรัชญา หรือตอนนี้ต้องเรียกว่า ร้อยตำรวจตรีปรัชญาถึงจะถูก เขาสวมชุดเครื่องแบบสีขาวเต็มยศ พร้อมเดินเข้ามาหาคนทั้งสี่คนที่ยืนรออยู่ เมื่อมาหยุดตรงหน้า เขาก็ทำท่าทำความเคารพวันทยาหัตถ์พร้อมพูดว่า กับผม ร้อยตำรวจตรีปรัชญารัตนทรัพย์ รายงานตัวครับผม พร้อมยื่นปริญญาบัตรเล่มสีแดงส่งให้กำนันทรงธรรมผู้เป็นพ่อ แล้วก้มลงกราบเท้าทั้งพ่อและแม่ จากนั้นจึงลุกขึ้นมาสวมกอดท่านทั้งสอง น้ำตาลูกผู้ชายของพ่อและลูกก็ไหลออกมาด้วยความปลาบปลื้มยินดี ผู้เป็นแม่ซึ่งยืนอยู่ข้างๆก็เช่นกัน จากนั้นผู้หมวดป้ายแดงจึงเดินมากอดน้องสาวและน้องชายร่วมสายเลือดอย่างรักใคร่ ผมภูมิใจในตัวพี่ปลัดมากเลยครับ น้องชายตัวแสบพูดขึ้น พลางก้มมองดูกระบี่ ทยาเองก็ภูมิใจในตัวพี่ปลัดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ ทยาวีพูดพร้อมยื่นช่อดอกไม้ที่เธอทำเองกับมือให้ พร้อมกอดแขนพี่ชายแน่น ทำให้พี่ชายคนโตยิ้มกว้างกับคำพูดของน้องๆ ขอบใจมากนะ วันนี้น้องๆของพี่สวยหล่อกันทั้งคู่เลย โดยเฉพาะเรานะทยา น้องสาวของพี่โตเป็นสาวแล้วด้วย นอกจากจะปราบผู้ร้ายแล้วเนี่ย พี่จะต้องสแกนหนุ่มๆที่เข้ามาจีบทยาด้วยเหรอเนี่ย แต่พี่ว่าแก่นซ่าขนาดเนี้ย พี่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอก <laughs> ปรัชญาพูด ทุกคนต่างพากันหัวเราะ จนทยาวีทำหน้ามุ่ยใส่ แล้วอีกช่อของใครล่ะ ปรัชญาถามด้วยความสงสัยเมื่อเห็นดอกไม้อีกช่อหนึ่ง เออคือ เออ ของพี่ธารินนะคะ อืม ก็ทยารู้จักเพื่อนพี่ปรัชแค่คนเดียว เลยทำมาให้อีกช่อ ทยาวีตอบแก้เขินเพื่อไม่ให้ใครสงสัย อ๋อ เหรอ งั้นก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวก็คงจะได้เจอ ปรัชญาพูดพร้อมสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของน้องสาว เอาละครับทุกคน ผมขอเก็บภาพความประทับใจเอาไว้หน่อยละกันนะครับ ธีรธรพูดพลางยกกล้องถ่ายรูปขึ้น หนึ่ง สอง สาม ยิ้มครับ ทุกคนต่างผลัดกันถ่ายรูปกับผู้หมวดป้ายแดงอย่างสนุกสนาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความรื่นรมย์ ตอนนี้แสงแดดก็หลบลงไปบ้างแล้ว ทำให้ลานหน้าหอประชุมเต็มไปด้วยบรรดาครอบครัวมากมาย สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ พี่ปลัดค่ะ นี่น่ารอพี่ปลัดมาตั้งนาน ยินดีด้วยนะคะ ไม่ฮันนี้ เสียงนั้นเป็นเสียงของแม่สาวลูกครึ่งฝรั่งที่กำลังเดินเข้ามา พี่ปลัดค่ะ กิฟซี่มาแล้วค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขออนุญาตนะคะ สาวหมวยอินเตอร์อีกคนโผล่เข้ากอดแขนพี่ชายของทยาวี ตามสบายเลยลูก กำนันทรงธรรมเอ่ยขึ้น เสียงแหลมๆของทั้งสองสาวสวยดังมาแต่ไกล ทั้งสองคงหนีไม่พ้นกิ๊กเก่ากิ๊กใหม่ของพี่ชายเธอเป็นแน่ ก็พี่ชายเธอมีแต่ใครเรียกว่าผู้ชายร้ายๆ ทำเป็นห่วงน้องก็เพราะรู้ว่าตัวเองเจ้าชู้แบบนี้นี่แหละ เลยคิดว่าคนอื่นจะเจ้าชู้เหมือนตัวเองด้วย ดูท่าทางของทั้งคู่แล้ว เปรี้ยวปรี๊ดใช่เล่น ถูกต้องตรงตามสเปคสาวในอุดมคติของพี่ปลัด สดใส เซ็กซี่ขี้เล่น แต่แบบนี้ก็คงไม่ไหว ถ้าได้มาเป็นพี่สะใภ้คงแสบแก้วหูไปทั้งชาติ ทยาวีคิด เออ มากันได้ไงครับเนี่ย ปรัชญาถามด้วยความสงสัย เพราะกว่าหลายเดือนแล้วที่ไม่ได้ติดต่อกับสาวเจ้าทั้งสองคนเลย ก็พี่ปลัดน่ะไม่เห็นติดต่อนีน่ามาบ้างเลยนี่คะ แต่ดีนะคะที่นีน่าเห็นเพื่อนพี่ปลัดโพสต์นีน่าก็เลยมาถูกวันและก็ถูกสถานที่ ใช่ค่ะน่าตีจริงๆเลยนะคะ ไลน์ที่กิฟซี่ส่งไปก็ไม่อ่าน นี่กะจะตัดขาดกันแล้วใช่ไหมคะ เอิมไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ช่วงก่อนรับกระบี่พี่ยุ่งๆน่ะ แต่ยังไงพี่ก็ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะ ชายหนุ่มรับช่อดอกไม้และยิ้มอย่างแห้งๆ พี่ทยาพี่ทยา พี่ชายเราเสน่ห์แรงเนาะว่าไหม ธีรธรพูดกระซิบกับทยาวี อืม ดีนะ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน ไม่งั้นตีกันตายเลย ทยาวีกระซิบตอบ ผมยังไม่เคยเห็นแฟนพี่ปลัดเลยอะ พี่ทยาเคยเห็นไหม ธีรธรกระซิบต่อ ก็พี่ชายเธอเขาห่วงความโสดยิ่งกว่าอะไร ไม่มีแฟนแต่ควงสาวไม่ว่างเว้น ทยาวีกระซิบตอบด้วยน้ำเสียงหมั่นไส้ เธอก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะสามารถหยุดพี่ชายเธอได้ และลักษณะของผู้หญิงที่จะมาเป็นพี่สะใภ้เธอจะเป็นยังไงกันนะ ทยาวีแอบแปลกใจไม่น้อย ที่ทั้งสองสาวไม่ได้มีปัญหากันจนทะเลาะกัน
แต่ก็มีจิกกัดกันบ้างทางสายตาเป็นครั้งคราว พี่ชายของเธอกระซิบกับอีกคนหนึ่งและหันไปกระซิบกับอีกคน
ทำให้ทั้งสองเดินมาลาพ่อกับแม่ และโบกมือลามายังทยาวีและน้องชายอย่างกระทันหัน
จากนั้นทั้งสองก็เดินกลับไปยังทางเดิมที่มา พร้อมกับหันมาส่งคิสและก็ส่งรอยยิ้มหวานเยิ้มมาให้พี่ชายของเธอ
ทีแรกทยาวีนึกสงสัยว่าพี่ชายของเธอไล่ทั้งสองกลับ แต่ด้วยสายตาที่สื่อออกมาไม่ได้มีแววตาโกรธ แต่เป็นแววตายินดีเสียมากกว่า ทั้งยังส่งจุ๊บมาให้พี่ชายของเธอเสียด้วย ทยาวีและธีรธรหันมองหน้ากันอย่างงงๆ
แต่ทยาวีก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะคิดว่าพี่ชายของเธอจะจัดการเรื่องนี้ได้ดี
ทยาวีหันมองไปรอบๆก็เจอภาพน่าประทับใจของแต่ละครอบครัว กว่าจะมีวันนี้ได้นักเรียนนายร้อยตำรวจต้องผ่านแรงกดดันและอุปสรรคมากมาย เริ่มจากโรงเรียนเตรียมทหารสู่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน จนถึงวันนี้ต้องผ่านการเรียนและการฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจอย่างเข้มข้น เพื่อจะเป็นนายตำรวจที่ดีของประชาชน คิดแล้วก็น่าภูมิใจ ทำไมแต่ละคนถึงดูดีอะไรกันอย่างนี้นะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าชอบพี่ธารินนะ ฮึ่มฮึ่ม แล้วตอนนี้คนที่เธอรอคอยอยู่ที่ไหนกันล่ะ จะมีสาวๆ มามอบช่อดอกไม้อย่างพี่ชายของเธอบ้างไหมนะ ทยาวีครุ่นคิด พร้อมชะเง้อคอหา